ขึ้นด่วนตรงบางประกอบเก้าอะครับ
อืม
ครับผม
ก็แปลว่าพระรามสองอะดิ
ครับเดี๋ยวผมไปสนับสนุนตรงพระรามสองนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวยังไงประสานเป็นระยะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผมใกล้ๆถึงแล้วผมโทรหาอีกรอบ
อันนี้ ผม
สวัสดี วันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากเลยนะครับ เป็นวันครูแห่งชาติด้วยนะครับ ตอนนี้ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะครับ ได้นำ
โตเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้นนะ
กำลังมาบริเวณเซ็นทรัลพระรามสองนะครับผม และเช่นเคยนะผมกับการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรโครงการพระราชดำรินะครับผม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ดาบตำรวจอารยะป้อมค่ายและทีมงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับดาบตำรวจอารยะป้อมค่ายเจอกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับน้องการ์ตูนสวัสดีวันครูที่สิบหก
ครับผม
สองพันห้าร้อยสิบหก
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
วันนี้ก็ว่าจะมาช้อปปิ้งเพราะว่าวันครูรถค่อนข้างน้อยจะมาช้อปปิ้งเซ็นทรัล
มาเซ็นทรัลพระรามสองนะครับผม
พลาซ่าพระรามสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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 
อ่า
เราได้รับการประสานจากเจ้าที่วิทยุโครงการนะครับจะมีรถรพกรุงเทพหัวหินผู้ป่วยวิกฤตจะไปรพจุฬา
อ่าครับผม
เราก็มาพร้อมกันด้วยผู้หมวดบรรณะ
ครับผม
ไปส่งรพจุฬานะครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์สมาชิกหน่อยนะครับ สวัสดีครับผู้หมวด
ครับสวัสดีครับ
รายงานตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ผมร้อยตำรวจโทมานะจอมโคกสูงรองสารวัตรจราจรของการพระราชดำริครับ
อ่า ครับช่วงนี้สภาพการจราจรเป็นไงบ้างครับ
อ๋อตรงนี้พระรามสองขาเข้ารถก็มาเต็มทุกช่องทาง
อ่าครับ
การจราจรยังเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม แต่การจราจรยังพอไปได้นะครับผม
การจราจรยังรถรถบ้างแต่ก็เคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ก็ยังก็ยังใช้ความเร็วได้
อ่า สภาพอากาศเป็นไงบ้างครับ
ช่วงอากาศช่วงเย็นก็ อากาศเริ่มร้อนช่วงเย็นเริ่มร้อนนะครับตรงนี้ก็ยังมี
ครับผม
ฝุ่นละออง นะตรงนี้ อ่าเดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับเดี๋ยว
หมวดมานะนะครับผมคนดังคนนี้เช่นเคยนะครับผมแห่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ สมาชิกคนต่อไปนะครับผม เรามาสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับรายงานตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับผม
โทรกูพระองค์ครับ
อ๋อ สุดยอดเลยนะครับคนนี้สมาชิกใหม่แห่งเคลื่อนที่เร็วนะครับผม อ่า นี่เราไปโรงพยาบาลอะไรนะครับผมนำคนป่วยไปโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
มาสุด
สก
อ่าสุดยอดเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับขอให้การเดินทางปลอดภัยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ป่วยจากกรุงเทพหัวหิน และหนึ่งเจ็ดของกำลังนำบนสองรพจุฬาเรียบร้อย
โครงการเหนือสองในสิบอยู่ทางนอก โครงการนี้เตรียมกำลังนำ ผู้ป่วย รถรพกรุงเทพหัวหินสองรพจุฬาเรียบร้อย แปดศูนย์หนึ่ง
ใส่ขาด้วย อืม